ทุกคนกลับมาเจอกับหมอทรายนะคะ EP นี้เป็นเลือกไพ่เสี่ยงทายค่ะ คลิปนี้ของเราเราจะมาพูดถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ทุกคนได้ยินคำนี้กันมาบ่อยมาก แล้วเราก็ รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรคืออะไร แต่เราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราคือใคร เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้การเลือกไพ่เสี่ยงทายนะคะ เป็นการดูแบบ ทั่วไปเนาะก็นั้นไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสมากกับคำทำนายก็โอเคดูสนุกสนุกกับหมอทรายนะคะ แล้วก็ คุณมีไพ่ให้เลือก3กอง คุณก็เลือก1 2หรือ3ก็คือตามนี้เดี๋ยวโอเค นี่นะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ เจ้ากรรมนายเวรก็คือ เราก็ไม่รู้แหละเนาะว่าคืออะไรยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ไพ่ในการ ทำนายดูว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณคือใคร วิธีการก็คือคุณ ตั้งจิตค่ะ อธิษฐาน ทำใจให้สบายๆ เปิดรับสิ่งที่ ดีๆ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ แล้วคุณก็เลือกกองที่1กองที่2กองที่3แล้วเรามาดูกันว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณคือใคร เราจะต้องทำยังไง แล้วมีวิธีการแก้ไขยังไง เพื่อให้ดีต่อตัวคุณและก็ ดีต่อการดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าในแง่ของดวง และโชคชะตาของเรานะคะ เราจะได้รู้แล้วก็เราจะได้ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์กับเหตุผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเองนะคะ ด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ก็คือ1 2 และ3ก็คือถ้าเลือกไม่ทันคุณก็กดค้างไว้ก่อนได้ แล้วเดี๋ยวคุณก็ตั้งจิตเลือก แล้วคุณค่อยมาดูคำทำนายคำเฉลยนะคะว่า กองที่1กองที่2กองที่3นั้น เป็นอย่างไรบ้างนะคะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เป็นอย่างไรเป็นใครยังไง แล้วเราต้องทำแบบไหนมีวิธีการยังไงนะคะโอเคสำหรับกองที่1คนที่เลือกกองที่1นะคะ เจ้ากรรมนายเวรของคนที่เลือกกองที่1เขาดูมีความสุขเขาดูเป็นคนอิสระเป็นคนที่มีความผูกพันบางอย่างกับคุณ แล้ว เหมือนกับว่า คือโดยลักษณะเขาจะมีบุคลิกที่อิสระสูงมาก เป็นตัวของตัวเองเป็นลักษณะของความแบบมั่นใจ คุณกับเขามีช่วงเวลาที่ผูกพันกัน มันเหมือนโดยไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันมีความเป็นเด็กนะ มันอาจจะเป็นทั้งชาตินี้หรือชาติที่แล้วก็ตามแต่ว่าลักษณะคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ย มันมีความ เขาเรียกว่า อิสระไร้เดียงสา มีความ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ ค่อนข้างจะผูกพันแล้วเหมือนความรู้สึกที่มันมีต่อคุณนะมันผูกพันมาก มันมีความเป็นแม่ หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ที่เขาดูแลคุณมา แล้วเขาก็เหมือนกับว่า เขาต้องการที่จะให้คุณน่ะ รับรู้ หรือรู้สึก หรือเรียนรู้ได้ ฉะนั้น ในชีวิตปัจจุบันของคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่ต้องแบบ เจอปัญหาตลอดเวลา แล้วต้องพยายามแก้ด้วยตัวเอง หรือแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองตลอด ก็คือเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย กำลังพยายาม เหมือนกับให้คุณได้เรียนรู้ หรือให้คุณได้เจอกับปัญหาจนคุณอะ รู้สึกเลยว่าคุณไม่มีใคร คุณจะต้องแก้ปัญหา ในชีวิตคุณด้วยตัวเองตลอด เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่ะ ในอดีตที่ผ่านมา เขา เหมือนกับว่า เขาไม่ได้ระแวงระวัง ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แต่มันอาจจะมีบางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่คุณน่ะไปทำให้เขา รู้สึก ผิดหวัง มันหมายถึงว่า เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ย เขาอะน่าจะทุ่มเทความรู้สึก คือการดูแล การอบรม การเลี้ยงดู การสั่งสอน คือทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งจิตใจดีกว่า ให้กับคุณ แต่คุณน่ะไม่เคย เหลียวแล ไม่เคยใส่ใจไม่เคยเห็นคุณค่าหรือไม่เคยแม้แต่จะขอบคุณเขา เขาเลยรู้สึกถึงความ โดดเดี่ยว อ้างว้างเหงามากเหงาจนแบบถึงที่สุด มันเลยทำให้ณปัจจุบันที่คุณต้องเจออ่ะ คุณจะเป็นคนที่หนึ่งคือสันโดษ หาคนที่เข้าใจคุณยาก หรือแทบจะไม่มีเลยดีกว่าคนที่เข้าใจคุณ แล้วคุณก็จะต้องเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบหาเหวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดภาระอะไรก็ไม่รู้มากมายไปหมดที่คุณต้องรับผิดชอบโดยที่รู้สึกว่า ทำไมมันต้องเป็นตัวคุณที่ต้องรับ มันเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรคุณกำลังจะสอนให้คุณได้รู้ว่า คุณจะต้องเห็นอกเห็นใจ จะต้องเข้าใจคนอื่น แล้วจะต้องเป็นคนที่แนะนำ ที่สอน คนอื่นรวมถึงสอนตัวคุณเอง เรียนรู้ตัวคุณเอง ให้คุณน่ะ เติบโตได้พัฒนาได้ มันเหมือนกับว่าวิบากกรรมตรงเนี้ยมันตามกัน มันยังเป็นกงกรรมกงเกวียนกันแบบเนี้ยคุณกับเขาอะ มันยังเป็นวิบากที่ผูกพันกันมาบางคนอาจจะเคยเป็นแม่เป็นลูกเป็นลูกเป็นแม่กลับมาเป็นแม่เป็นลูกคือผูกพันกันแบบเนี้ย คุณอาจจะมีบางคนอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างแม่ระหว่างลูกระหว่างลูกระหว่างแม่อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ยที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นได้ รวมถึง ในเรื่องของ โอกาส โดยเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ย ในอดีตอ่ะเขาเคยเป็นคนที่ทำทุกอย่างแทนคุณน่ะ ทุ่มเททุกอย่างแทนคุณ บุกให้คุณไปให้คุณโดยแบบ ไม่รู้แหละคือคุณสั่งไปไหนเขาไปทำอะไรเขาทำ โดยที่เขาก็ไม่ได้รับผลรางวัลอะไรเลย มาณปัจจุบันอะมันทำให้คุณเป็นคนที่ เวลาที่ทำอะไรแล้วอะ มันเหมือนคุณต้องการคำชมต้องการคำพูดที่ดี คุณก็ไม่เคยแม่งจะได้รับอะไรพวกนี้เลยอะ มันค่อนข้างเจ็บปวดในความรู้สึกของคนที่เลือกกองเนี้ย ดูเหงาอะดูรู้สึก เหงา เหงาแบบ มีความเหงา มีความเหงา มีความเศร้า มีความ เหงา มีความเศร้า แต่พื้นฐานสติปัญญาของคุณณปัจจุบันน่ะ มันจะทำให้คุณ พัฒนาได้ แปลว่า คุณมีหน้าที่เรียนรู้กับกรรมณปัจจุบันที่คุณต้องเจอ แล้วคุณแค่จะต้องสอนตัวเอง สอนคนอื่น ในทางที่ถูกต้องด้วยนะ ในทางที่ถูกต้องด้วยนะ ย้ำว่าในทางที่ถูกต้อง เพราะในอดีตอะ คุณมองว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณอะ เขา ไม่รู้อะไรเลย แล้วคุณใช้เขา คุณให้เขาทำในสิ่งที่มันผิด ไม่ถูกต้อง เขาทำแทนคุณ โดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่า ผลลัพธ์มันคืออะไร แต่เขาทำความผิดแทนคุณ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะแก้ไขได้นะปัจจุบัน คือคุณต้องเป็นคนที่อยู่ในศีล อยู่ในสติ แล้ว พยายามต้องกลับมาเป็นคนที่คิดดี ทำดี พูดดี ดีให้สุด ดีให้จากข้างใน แล้วคุณจะเปลี่ยนวิบากของคุณได้ คุณจะเปลี่ยนกรรมของคุณได้ เพราะวิบากของคุณมันเป็นกงกรรมกงเกวียนที่มันไม่จบไม่สิ้นด้วยตัวกิเลส ด้วยตัวความรักโลภโกรธหลงในตัวคุณเอง ฉะนั้นถ้าคุณ ต้องการที่จะให้พ้น จากคำว่าเจ้ากรรมนายเวร จากคำว่า ความทุกข์ คุณจะต้อง กลับมา มีสติ แล้ว ใช้ชีวิตในตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันของคุณน่ะ อย่างระมัดระวัง ใช้คำว่าอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะ ผิดศีล กล่าวโทษ ให้ร้าย หรือคิดอะไรที่มันไม่ดี เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณเจอกงกรรมกงเกวียนเหล่านี้วิบากกรรมที่มันวนกันเป็นแบบลูปเดิม วนลูปเดิมชีวิตวัฏจักรเหมือนเดิม ชีวิตบางคน คนที่เลือกกองที่หนึ่งบอกเลยว่าชีวิตบางคนแบบนิ่งมาก อยู่เหมือนเดิมทุกวันทุกวันซ้ำซากซ้ำซากทำงานเหมือนเดิมซ้ำซากชีวิตเหมือนเดิมซ้ำซาก ถ้าคุณไม่อยากมีชีวิตที่มันซ้ำซากแบบนี้นะ มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะต้อง จะต้องตื่นอะจะต้องตื่น จะต้องรู้สักทีว่าแบบ คุณควรจะเป็นคนที่ดีขึ้นอะคุณควรจะเป็นคนที่มีความคิด ที่มีปัญญา ที่ใช้สติ ใช้การดำเนินชีวิตด้วยหนทางที่มันเป็นหนทางของความ เขาเรียกเจริญทางจิตวิญญาณ มันถึงเวลาแล้วที่มันไม่ใช่แค่ ความอยากมีอยากได้ ชื่อเสียงลาภยศเงินทอง มันไม่ใช่แค่สิ่งพวกนั้นแล้วที่คุณจะต้องแสวงหา แต่คุณจะต้องกลับมาแสวงหาความจริง ที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์เหล่านี้สักที เพราะชีวิตคุณมันอยู่กับที่มากๆ มันไม่ไปไหนเลย ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนความคิด ยังไม่เปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต ถ้าคุณอยากจะให้ชีวิตคุณเปลี่ยน ไม่น่าเบื่อ ไม่ทุกข์ ไม่ซ้ำซากอยู่แบบนี้ สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ ก็คือ ศีลห้า คุณต้องมี ทานศีลภาวนา คุณต้องมีเนี่ยสามตัวเนี้ยก็คือทานศีลภาวนา คุณต้องรู้จักให้ คุณต้องอยู่ในศีล คุณต้องรู้จักภาวนา แล้วชีวิตของคุณอ่ะ มันถึงจะหลุดพ้นจากลูปเดิมแบบนี้ นี่สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ขอให้คนที่เลือกกองที่หนึ่ง ที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปเนี่ย ขอให้ชีวิตของคุณดีขึ้นค่ะ มาต่อที่กองที่สองนะ เราจะมาดูว่าเจ้ากรรมนายเวรของกองที่สองเนี่ยคือเป็นแบบไหนใครยังไง เป็นไพ่คนขึ้นมานะคะ เป็นบุคคลขึ้นมาหลายใบ มีความ เขาเรียกว่า ทุกข์ เจ้ากรรมนายเวรของคุณมีความทุกข์ เป็นความผูกพัน มีความรัก เจ้ากรรมนายเวรของคุณน่าจะเป็นคนรักของคุณในชาติที่แล้ว อดีตชาติของคุณ แล้วเป็นคนที่รักคุณ อย่างเปิดเผยและจริงใจ เจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาเป็นคนรักของคุณ คนที่เลือกกองที่สอง เจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาเป็นคนรักของคุณ ที่รักคุณอย่างเปิดเผย ให้เกียรติคุณ ดูแลคุณ เคารพคุณให้ทุกอย่างที่คนรักคนหนึ่งทำให้ได้อย่างเต็มที่ เขาเป็นคนที่จริงจัง เขาเป็นคนที่มีพลังของความกระตือรือร้น และเป็นคนที่ทุ่มเท และเป็นคนที่ไม่เคยเรียกร้อง แปลว่าเขารักคุณสุดหัวใจ เขารักคุณมากๆ รักคุณ อย่างถึงที่สุด แล้วเขาก็ไม่โกรธคุณด้วยว่ะ เขาไม่ได้โกรธคุณเลยนะ แปลว่าอะไร แปลว่า เขาไม่ได้จองเวรกับคุณในชาตินี้นะ เขาไม่ได้จองเวรกับคุณเลย แต่คุณเองต่างหาก ที่ต้องรับผลกรรม ที่คุณเคยทำไว้ตรงนั้นกับเขา การที่คุณทอดทิ้งเขา การที่คุณไม่ใส่ใจ การที่คุณทำร้ายความรักที่ดี ครั้งนั้นของเขา มันเป็นกรรมของคุณเองต่างหากที่ณปัจจุบัน คนที่เลือกกองที่สอง จะเป็นคนที่ ต่อให้ประสบความสำเร็จแค่ไหน ชีวิตของคนที่เลือกกองที่สองมีพร้อม มีความสำเร็จ มีเงิน มีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ไม่มีความสุข ในใจลึกๆแล้วเหงา ในใจลึกๆแล้วเศร้า และเป็นคนที่รู้สึกว่า มันต้องดิ้นรนคือชีวิตต้องต่อรองตลอดเวลา แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ต่อรองเนี่ย มันคุ้มค่าหรือเปล่า คุณได้อะไรคืนมาจากตรงนั้นหรือเปล่า คนที่เลือกกองที่สอง เจ้ากรรมนายเวรของคุณ เขาไม่ได้จองเวรคุณแล้วนะ ฉะนั้นคุณฟังดีๆ เจ้ากรรมนายเวรของคุณไม่ได้จองเวรคุณแล้ว เขาให้อภัยคุณจบตั้งแต่ตรงนั้นเลย คือแปลว่ามันจบกันตั้งแต่ชาติที่แล้วภพที่แล้วอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นวิบากต่อกันมา มันจบแล้วค่ะ เขาไม่ได้ตามกับคุณ แต่มันเป็นคุณ ณ ปัจจุบัน ที่ต้องรับผลกรรมนั่นเอง โดยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเขา แต่คุณแค่ต้องเรียนรู้ กับการ มีความรัก ในปัจจุบันนี้ คุณเป็นคนที่ไม่กล้าแม้แต่จะแสดงออกถึงความรัก จริงๆข้างในนะ แต่ว่า คุณพยายาม เขาเรียกรักษา สถานภาพ รักษาหน้าตา รักษาชื่อเสียงของตัวเอง แต่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณ มันโคตรอึดอัดเลย แล้วชีวิตคนมันเป็นชีวิตที่ต้องดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดจริงๆ ฉะนั้น คนที่เลือกกองที่สองอะ ณ ปัจจุบัน สิ่งที่คุณทำได้คือคุณแค่รู้จัก เขาเรียกแสดงออก ในเรื่องของความรู้สึก คำพูด แล้วก็ คุณรู้สึก เขาเรียกว่าใช้ความรู้สึกที่มีคือหมายถึงคุณรู้สึกอะไรเนี่ยคุณแสดงการแสดงออกความรู้สึกคือหมายถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องไม่ทำร้ายคนอื่นนะ คือว่าหมายถึงคุณแค่ กล้าที่จะแสดงออกความรักกับคนที่เหมาะสมกับคนที่ ถูกต้อง เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แล้วคุณแค่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลือกกองที่สองคือ คุณ อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องในทุกๆด้านอ่ะ คุณเป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ เพียงแต่ว่าคุณแค่ต้องใช้ความรู้สึกของคุณอ่ะ ให้มันเป็นพลังที่มันเป็นพลังที่ดีก็คือหมายถึงว่า คุณควรจะต้อง ใช้คำว่าอะไรดี คือหมายถึง กองที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมันเป็นเรื่องของความรัก ความรักณปัจจุบันมันอาจจะมีปัญหา ใช้คำว่าคุณควรจะอยู่กับปัจจุบัน ก็คือแปลว่าคุณอาจจะมีอดีตที่มันผิดหวังล้มเหลว หรือมันมีอดีตอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับคุณ ก็คนที่เลือกกองที่สองนะคะ แค่คุณ กลับมาอยู่ปัจจุบัน รักษาความสัมพันธ์ณปัจจุบันของคุณ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันของคุณ อดีตคือสิ่งที่คุณไปแก้ไขมันไม่ได้ละ หน้าที่ของคุณคือ ทำณปัจจุบันเป็นคนรักที่ดีณปัจจุบัน แล้วก็ ใส่ใจความสัมพันธ์ที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้ว ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยชีวิตของคุณเนี่ยมันจะสมบูรณ์เองนะคะ โอเคสำหรับกองที่สองค่ะ แต่อย่าลืมว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขารักคุณมาก รักมากเสียจน เขาไม่จองเวรคุณเลย เขาไม่จองเวรกับคุณเลย ฉะนั้นเขารักคุณมากจนไม่จองเวรกับคุณ แต่คุณมีหน้าที่ที่จะมีความรักณปัจจุบันของคุณ ให้ดี ให้ดี คือให้คุณมีความสุขกับความรักปัจจุบันของคุณ ให้ดี ให้ดีค่ะ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่คุณต้องอยู่กับปัจจุบันสำหรับคนที่เลือกกล่องที่สองนะคะ มาต่อกันที่กล่องที่สามใครเลือกกล่องที่สามบ้างแล้ว เดี๋ยวเราดู มานะคะ กองที่สามเข้ามาดูกันค่ะ กองที่สามนะคะ กองที่สาม มีเรื่องของ เมือง เจ้าเมือง ผู้นำ เจ้ากรรมนายเวรของกองที่สามคนที่เลือกกองที่สามเจ้ากรรมนายเวรมีลักษณะดุดันจริงจัง มีอำนาจ มีความเป็นผู้นำเขาอาจจะเป็นเจ้านายคุณ หรือเป็นเจ้าเมือง หรือเป็นแม่ทัพใหญ่ ๆ บุคลิกลักษณะเป็นแบบนั้น แล้วมีความแบบ เกรี้ยวกราดโกรธ คือสั่งต้องให้ได้อย่างสั่ง จัดการอะไรต้องให้ได้อย่างจัดการ เป็นบุคลิกของเจ้าเมือง ผู้นำแม่ทัพใหญ่ ซึ่ง มีลักษณะของการกระทำที่ค่อนข้างจะดุดัน คุณอาจจะทำผิดคำสั่งอะไรบางอย่างกับเขา แล้วเขาก็ ไม่ยอมจบเรื่องนี้ เจ้ากรรมนายเวรของคุณคนที่เลือกกองที่3บอกเลยว่าตามติดกันแบบที่เรียกว่าประชิดติดตัวทุกภพทุกชาติกันทีเดียว แปลว่าณปัจจุบันเขาก็ยังตามอยู่นะคะ คนที่เลือกกองที่3เจ้ากรรมนายเวรของคุณตามติดคุณแบบ ก็คือเป็นลักษณะที่ตามติดผูกพยาบาท การเอาคืน การไม่ยอมฟัง เป็นคนไม่มีเหตุผล เป็นคนไม่รับฟังเหตุผลเป็นคนใช้อารมณ์ คนที่เลือกกองที่3คุณจะเจอแรงกดดันตลอดในชีวิตณปัจจุบันทุกอย่างคุณจะต้องเหนื่อยกว่าจะได้มาแต่ละอย่างคุณจะต้องสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีใครช่วยทุกคน ตัดหนทางคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถแต่เป็นคนที่ต้องพึ่งพาตัวเองฝีมือตัวเองความสามารถตัวเองล้วนๆมักเจอสถานการณ์ที่มันบีบคั้นกดดันโอกาสความสำเร็จมีแต่ทุกอย่างมักถูกแบบเขาเรียกว่าแย่งชิงช่วงชิงเอาเปรียบ จนคุณเป็นคนที่แบบ มันเหมือนต้องดิ้นรนตลอดหาเงินเลี้ยงชีพแทบไม่พอ ดิ้นรนยังไงก็เหมือนไม่พอทำเท่าไหร่ก็เหมือนไม่พอ เจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาเอาจริงนะ คือแปลว่า เขาไม่ปล่อยคุณน่ะ คุณน่าจะทำผิด เขาเรียกว่า มันเหมือนหนึ่งคือเหมือนทหารหนีคุณอาจจะเป็นทหารที่หนีออกจากค่ายคุณอาจจะเป็น ลูกน้องที่ไม่รับฟังคำสั่งเขา หรือผิดสัจจะ ผิดข้อตกลงที่ให้กันไว้ มันทำให้ สิ่งที่มันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่คุณทำในอดีตชาติอะเนาะแล้วมันกลายเป็นว่าณ ชาติปัจจุบันอะ คือเจ้ากรรมนายเวรของคนที่เลือกกองที่3นี่แบบ เอาแต่ใจมากอะ <laughs> คือไม่ยอมทีเดียวแบบยังไงก็ต้องแบบ เอาตัวมันมารับโทษให้ได้อย่างเงี้ยคือเป็นประเภทที่แบบไม่ยอมจะต้องให้โทษแบบคาดโทษจะต้องเอาเรื่องให้ได้จะต้องให้ได้โทษจะต้องให้ได้รับโทษจะต้องให้ได้รับผลซึ่งมันทำให้ชีวิตคุณนะปัจจุบันเหมือนแบบดิ้นรนใส่ตัวแทบขาดทำเหนื่อยออกแรงทำทุกวิถีทางดิ้นรนทุกชีวิตก็จะมีแต่อุปสรรคก็จะมีแต่อุปสรรคติดขัดสะดุด จนคุณรู้สึกว่า แล้วโอกาสอะไรบ้างที่มันเป็นของคุณน่ะจนแบบบางทีมันต้องร้องขอโอกาสร้องขอชีวิตเหมือนกันนะ คนที่เลือกกองที่3เนี่ย คนที่เลือกกองที่3เนี่ย เหนื่อยมากนะแต่มันเป็นการเหนื่อยแบบคือคุณก็เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแต่เหมือนโอกาสและโชคมันไม่มาหาคุณเลยจังหวะของคุณคือแบบคุณเก่งมากแต่พอคุณจะได้ทำอ้าว เปลี่ยนแปลงพอคุณจะลุยอ้าวไอ้นั่นคำสั่งนั้นมาคำสั่งนี้มาแล้วมันเหมือนแบบมันปิดโอกาสคุณตลอดแล้วคุณก็ต้องดิ้นรนแสวงหาตลอดทั้งที่คุณเป็นคนมีความสามารถมีไอเดียคุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มและมองการไกลมากแต่ทุกอย่างมันมีอุปสรรคตลอด คุณแบบว่าถูกแบบว่าตามติดประชิดตัวมากเจ้ากรรมนายเวรของคุณแบบประกบคุณติดทุกชาติไปแน่นอนฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีในปัจจุบันนะคะคุณต้องหันมาแบบว่า สวดมนต์แล้วล่ะ การสวดมนต์เนี่ยแหละจะทำให้คนที่เลือกกองที่3เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ต้องเชื่อว่า ทำดีต้องได้ดี ความตั้งใจความมุ่งมั่นยังไงก็ต้องมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่าถอดใจกลางคันอย่าทิ้งกลางคันเพราะความสำเร็จของคนที่เลือกกองที่3จะมาด้วยกำลังและน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่3สิ่งที่ต้องมีคือ ยังไงก็ต้องยังเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองคือแปลว่า คุณต้องแบบ เอาจริงเอาจังอ่ะคุณเอาจริงเอาจังอยู่แล้วล่ะแต่บางทีมันเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ทำให้คุณแบบรู้สึกแบบ หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันเนาะเหนื่อยเหมือนกันเนาะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่3นะขอให้คุณสู้หน่อยและขอให้คุณ กลับมา เขาเรียกทำอะไรก็ได้ที่เป็นเขาเรียกสาธารณประโยชน์อะ งานที่มันเกี่ยวข้องกับสาธารณะงานที่มันเป็นเรื่องของ ผู้คนจิตอาสาลองหันมาทำอะไรแบบนี้ดูอะค่ะมันจะช่วยให้ดวงคุณอะดีขึ้นเพราะคุณอะ มันเป็นดวงที่แบบ เหนื่อยเหลือเกินชีวิตดิ้นรนแบบว่าอุตสาหะวิริยะมากแล้วเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะเป็นแบบว่าโอ้โหแบบสาย dark มากเลยคือเขาไม่ยอมยังไงเขาก็ไม่ยอมหนึ่งเขาก็ไม่ยอมสองก็ไม่ยอมคุณไม่มีสิทธิ์ต่อรองอ่ะคุณมีหน้าที่แค่แบบ สู้กับชีวิตณปัจจุบันน่ะแต่วิธีการที่ทำให้ดีขึ้นคือคุณควรสวดมนต์และคุณก็มุ่งมั่นและเชื่อในความดีคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ นะคะขอให้คุณโชคดีเช่นกันค่ะก่อนที่3นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมอทรายนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ